วีนาดีใจมากๆนะคะที่ เอ็ม จี ไอ เปิดกว้างเรื่องของเรื่องเชื้อชาติ และมองว่าวีนาเป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งวีนาเป็นอย่างนั้นจริงๆวีนาเติบโตเกิดในที่นี่พูดภาษาไทยแล้วก็รักอาหารไทย เป็นเหมือนคนไทยที่ท้องถิ่นมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบอสแล้วก็ทุกๆคนที่เปิดใจให้กับวีนานะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe วีนาจะนำความเป็นไทยที่แบบสากลที่มี diversity มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เรื่องเพศเรื่องต่างๆ มานำเสนอให้กับทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้าง และพร้อมรับคนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของวีนาปวีนาซิงห์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่เธอเล่าว่ามักโดนชาวเน็ตวิจารณ์ตลอด แปด ปีบนเส้นทางการประกวดนางงามนะคะ ว่าเธอไม่ใช่คนไทย แต่ว่าวีนายืนยันว่าเธอเองเป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ เกิดแล้วก็เติบโตในประเทศไทย มีบัตรประชาชนไทย พูดภาษาไทยเป็นภาษาหลัก ซึ่งไม่มีอะไรที่เป็นอินเดียนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกของเธอเท่านั้น ซึ่งพอมงลงค่ะ เธอเผยว่านี่เป็นอีกก้าวที่สามารถพูดได้เต็มปากว่าคนไทยใจกว้าง เพราะนอกจากเรื่องของความหลากหลายทางเพศแล้ว คนไทยเปิดใจให้กับความหลากหลายของเชื้อชาติด้วยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันมีคนไทยเชื้อสายอินเดียในประเทศไทยเกือบ ห้าแสน คนค่ะ
สระบุรี
โดยวินาทีมอบมงกุฎหลังเสียงพิธีกรประกาศว่าวีนาคือ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ผู้ที่มามอบมงนี้ให้วีนาคือนาตาลีเกลโบวาค่ะ Miss Universe สองพันห้า จากประเทศแคนาดา ซึ่งนาตาลีก็มีเรื่องราวชีวิตคล้ายวีนานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนาตาลีเธอเป็นชาวรัสเซียค่ะ ที่เกิดในประเทศรัสเซียแต่ได้อพยพไปยังประเทศแคนาดา จนได้สัญชาติและได้เป็นตัวแทนของประเทศ มาประกวดนางงามจักรวาลในปี สองพันห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ
วีนาก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอินเดียหรือเชื้อชาติอื่น วันนี้สังคมไทยมีความเป็นสากลและมีความทันสมัยมากๆ เปิดรับเราทุกคนไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน หรือว่าคุณจะมีเชื้อชาติใด ประเทศไทยพร้อมต้อนรับและเราอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบครอบครัว วีนาดีใจค่ะที่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทย
บนเวที Miss Universe Thailand ปีนี้ นอกจากวีนาที่กลับมาประกวดเป็นครั้งที่ สี่ แล้ว ยังมีแพรวแพรวนิชเรืองทองค่ะ สายสะพายกรุงเทพมหานคร ที่กลับมาประกวดบนเวที Miss Universe Thailand เป็นครั้งที่ สาม โดยในปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เธอไม่ผ่านเข้ารอบ สี่สิบ คนสุดท้าย และปี สองพันยี่สิบ เธอกลับมาอีกครั้ง และคว้าตำแหน่งรองอันดับ สาม ไปครอง และครั้งที่ สาม คือปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่เธอสามารถคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งไปได้ ซึ่งหากนับระยะเวลาบนเส้นทางนางงามปีนี้เป็นปีที่ เก้า ของแพรวแพรววนิชนะคะ สิ่งที่แฟนนางงามเห็นคือเธอมีความเป็น beauty queen หน้าไทยที่หลายคนเชียร์ อยากให้มาเป็นตัวแทนสาวไทยบนเวทีนางงามจักรวาลสักครั้งหนึ่ง แต่สำหรับแพรววนิชแล้วค่ะ เธอยอมรับว่ายังมีจุดที่ต้องปรับปรุง นั่นคือการตอบคำถามบนเวที ซึ่งเธอถึงกับเคยโพสต์ว่าเป็นแผลในใจที่รักษาไม่เคยหาย โดยแฟนนางงามก็อยากให้เธอกลับไปฝึกและกลับมาอีกรอบ แต่ความรู้สึกของแพรวนิชในตอนนี้คือขอแขวนส้นสูง ไม่ขอกลับมาประกวดแล้วค่ะ
ไม่แล้วค่ะแพรวใส่ทุกอย่างหมดไปในปีนี้หมดแล้ว แล้วก็คิดว่า มันคงไม่สามารถทำได้ดีกว่านี้แล้ว คิดว่าคงคงพอแค่นี้ แล้วก็ขอทำหน้าที่เป็นรองหนึ่งแล้วหวังว่าวีนาจะสามารถคว้า Miss Universe ได้ แล้วเราจะได้ขึ้นมาเป็น Miss Universe
ปีนี้ค่ะได้เห็นนางงามนักสู้กลับมาแก้มือหลายคนนะคะ นอกจากวีนาและแพรวแล้วยังมีกิฟต์กมลพร ทองพลค่ะ รองอันดับสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่กลับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ต่อจากปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ซึ่งกิฟต์เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการตอบคำถามบนเวที เธอขอกลับไปอุดรอยรั่ว ฝึกพูดให้ดีขึ้นก่อน และอาจจะกลับมาประกวดอีกครั้งในปีต่อไปค่ะ
ในยุคปัจจุบัน ทบสวยที่ความคิดจิตใจของเธอแต่งเติมความอ่อนหวานให้โลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงคืนวัน เธอเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง
ปีนี้แฟนนางงามยังได้ฟังเพลงในตำนานหนึ่งในร้อยค่ะ ที่เคยถูกใช้เป็น theme song ในการประกวด Miss Thailand Universe ตั้งแต่ปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบแปด ด้วย โดยเวอร์ชันก่อนได้เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เป็นคนร้องนะคะ แต่ในเวอร์ชันใหม่ค่ะได้สองหนุ่ม เจมีไนน์ นรวิทย์ ฐิติเจริญรัก และก็โฟร์ท ณัฐวัฒน์จิโรติกุลค่ะมาร้องนะคะ เป็นแนวคิดของณวัฒน์อิสระไกรศีลผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand ที่อยากให้กลิ่นอายของ Miss Thailand Universe กลับมาอีกครั้งค่ะ แต่กลับมาในรูปแบบที่เหมาะกับคนยุคใหม่มากขึ้น โดยหลังจากนี้ค่ะ บอสณวัฒน์จะพาวีนาไปติวเข้มทั้งเรื่องการเดินการยิ้มการตอบคำถาม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นตัวแทนสาวไทยบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบห้า นะคะ และที่สำคัญเพื่อให้วีนาเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับเพื่อนๆกว่าร้อยประเทศทั่วโลก เพราะว่า Miss Universe ปีนี้จัดขึ้นในบ้านเราเองค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนวีนาเองหลังคว้ามงกุฎไม่ถึงหนึ่งวันเพจนางงามต่างประเทศหลายเพจยกให้เป็นตัวเต็งแล้วค่ะ ว่าเหมาะกับการเป็น Miss Universe ในปีนี้ด้วยค่ะ